กูศูนย์นั่นแหละไอ้คนที่ไปโพสต์น่ะมาด่า มาด่าผมกับบิ๊กอยู่ในกลุ่มอีสานนครศิลป์ประจำไอ้คนที่ไปโพสต์น่ะไปดูเลยไปดูหน้ามันเลย เออ อย่าโป๊ออกมานะ นั่นแหละทำให้ผมอ่ะ รักแม่เย็นขึ้นไปอีกฮักแม่เย็นขึ้นไปอีก โทษนะครับงานศพแกอะไรที่ผม support ได้ผม support หมดเพราะผมชื่น ชื่นชอบและชื่นชมและรักแม่จากหัวใจเพราะเป็นแม่ต้นแบบเป็นศิลปินที่เราชอบไม่พอทัศนคติแกดีอีกต่างหาก เฮียหน่อยตั้งวงอีสานนครศิลป์กับบอสโนตเฮียหน่อยไม่ได้ไปเที่ยวซื้อศิลปินจากค่ายไหนไม่งั้นเฮียหน่อยไปเจอ ไม่งั้นเฮียหน่อยไปเจอผู้บริหารวงอื่นบ่อยหรอกเฮียหน่อยไปเจอดาบพ่อดาบไม่ได้ไปเจอพ่อเอฟไปเจอใครไม่ได้ถ้าเฮียหน่อยเป็นอย่างนั้น วงการหมอลำมันไม่ได้กว้างหรอกมันแคบนิดเดียวเอง